มื้อนี้นะครับก็สิมา ฝึกไล่นิ้ว ก็คือบางคนปกติที่เล่นที่ อ่า หัดเริ่มเล่นพิณใหม่เนาะ ก็สิ เล่นได้บ่ครบทุกนิ้วครับ บางคนก็สิเล่นได้แค่สองนิ้วสามนิ้ว หรือว่าเนี่ยส่วนมากก็สิเล่นได้สองนิ้วนิ้วเนี่ยครับ คือจั่งผมตอน หัดเริ่มเล่นใหม่ใหม่ก็สิเล่นได้แค่สองนิ้ว เนี่ยอยู่ประมาณนี้แต่ว่าแบบเวลาเราเล่นเร็วเร็วมันก็สิลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลย อัดคลิป ขึ้นมาเพื่อที่จะหัดไล่นิ้ว แล้วก็หัดไปพร้อมพร้อมกันแล้วก็เบิ่งมาจาก อาจารย์เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับ เพิ่นก็สอนวิธีการไล่นิ้ว ก็สิค่อยค่อยฝึกนิ้วให้ให้ให้นิ้วเรานี่บ่ตายนะครับเนาะ ก็คือเล่นเล่นได้ทุกนิ้ว เพิ่นบอกว่าก็ให้ไล่ ไล่ตั้งแต่อ่า มี ฟา ซอล ลา นะครับก็ไล่ไล่ทีละนิ้วแบบนี้ ตอนนิ้วดีดก็คือ ขึ้นลงขึ้นลงเนาะ ขึ้นลงขึ้น ก็หัดไล่นิ้วเราก็สิเริ่ม ก็สิรู้สึกว่านิ้วมันเล่นได้ครบทุกนิ้วนะครับ จากเมื่อก่อนนี่ผมนี่เล่น เล่นนิ้วก้อย นิ้วก้อยนี่เล่นบ่ได้นะครับ แต่ หลังจากที่หัดเริ่ม ไล่นิ้วแบบนี้นะครับ เราก็สิเริ่มบ่คุ้นแล้วก็สิใช้นิ้วก้อยได้ ไล่ลงไปเรื่อยเรื่อยครับ ประมาณแบบนี้เราก็สิเริ่มเล่นได้นะครับ เนี่ยเอาเพลงนี้ไปลองเล่นเบิ่งก็ได้ครับ มันก็สิได้ไล่ไล่นิ้วเนาะ ง่ายง่าย อ่าลองเบิ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง เนี่ยลองเบิ่งครับ